สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ มาเจอกันในเกม Marvel Future Fight กันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวยูนิฟอร์มใหม่ของ Groot นะครับ Baby Groot นั่นเองนะครับ จากเรื่อง Guardian of the Galaxy Vol ทู นะครับ หรือว่าภาค สอง นั่นเอง มาดูกันว่าสกิล Groot ตัวนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ก็มีเปลี่ยนสายไปเลยครับ กลายเป็นสีเขียวเลยนะครับ ตัวนี้ สกิลนะครับก็จะเปลี่ยน เอ่อมาดูเอฟเฟกต์ก่อนแล้วกันนะครับ เพิ่ม เขาเรียกอะไร เพิ่มความแรงในการฟื้นฟูตัวเองเนี่ย หรือว่าฮิวตัวเองเนี่ย เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสหลบหลีก เพิ่มการหลบหลีกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สกิลที่เปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยนไป ห้า สกิลเลยนะ จะมี Growth Spurt นะครับ Root Root Swipe Washing Sprout Troublemaker ฮะ แล้วก็ วี อาร์ Groot อ่ะมาดูสกิลกันเลยแล้วกันนะฮะ ว่าเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหน แต่สกิลสกิล tier tier สองก็ยังเหมือนเดิมป่ะวะ สกิลหนึ่งนะครับ เดิมนี้จะเป็นยืนโง่ๆ แล้วก็เอามือแบบพุ่งซัดเข้าไปเต็มๆนะครับ แต่เปลี่ยนมาเป็นกลิ้งหลบนะครับ แล้วก็เป็นเป็น iframe ด้วยนะ เนี่ยกลิ้งหลบไปข้างหลังนะครับ แล้วก็ทิ่มสามทีนะครับ แล้วจะสังเกตดีๆว่าตัวรู้สึกตัววิ่งเร็วขึ้นมาก <laughs> วิ่งเร็วขึ้นจริงๆ คือผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม มันวิ่งเร็วขึ้นนะครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตีลังกานะแบบสไลด์สไลด์ไปด้วย โอ้โห ท่าเยอะเหลือเกินนะครับ ต่อมาสกิลสองครับ อันนี้มี stun ด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่ stun นะติดตรึงนะครับ เนี่ย แต่ว่าไม่ใช่ iframe นะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ระวังหน่อย ต่อมาสกิลสามครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ iframe อีกแล้วแหละ แต่เพิ่มจุดฮิวไว้แบบหลายจุดมากขึ้นนะครับ มีเพิ่มเพิ่มไอ้นี้ด้วยเหรอ buff ด้วยเหรอ ต่อมาสกิลสี่นะครับ นี่มาเป็นพายุเลยครับ แต่ไม่ใช่ iframe นะครับ เพราะงั้นก็ใช้งานระวังด้วยนะครับ แต่รู้สึกมันก็มีความรุนแรงอยู่พอสมควรนะ ต่อมาสกิลห้าครับ อันนี้เป็น iframe นะครับ ก็จะเป็นกระโดดปล่อยพื้นฮิวนะครับ แล้วก็จะมีไอ้ rocket rocket บินยิงไปยิงมานะครับ น่าสนใจทีเดียวนะอ่ะ ต่อมามาเช็คสกิลกันต่อดีกว่านะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ สกิลสาม สกิล skill สี่อ่ะ เหมือนเดิมนะ เปลี่ยนแค่ไอคอนนะครับ ที่เหลือนี่เหมือนเดิม อ่ะ skill lead ก็เปลี่ยนนะครับ กลายเป็นสีเขียวไปเลย speed type นะครับ เพิ่มป้องกันกายภาพ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ skill lead นี่จะเปลี่ยนตาม type ที่เปลี่ยนไปของ Groot อยู่แล้วนะครับ ใครสังเกตเวลาเปลี่ยนยูนิฟอร์มเนี่ย skill นี้ก็จะเปลี่ยนตามนะครับ ส่วนที่เหลือนี่ก็จะคือคือเดิม skill ห้านะครับ จะมีเด้งเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วมีกายภาพโจมตีกายภาพด้วยนะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โจมตีกายภาพเป็น damage กายภาพและเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด damage นะ อันนี้ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โจมตีกายภาพนะ Trouble Maker ไอ้ที่ที่หมุนตัววิววิววิวอ่ะ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น damage กายภาพและเพิ่มอีก สองร้อยสิบสี่ damage นะ skill สาม อันนี้เปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนแค่เรื่องของระยะการฮิวจากเดิมเป็นวงใหญ่ๆวงเดียวมันกระจายเป็นหลายๆวงนะครับ ต่อมา skill สองครับ อันนี้นะมีติดตรึงด้วยนะครับ bind นะครับสองไอ้ไม่ใช่ตึงว่าตึงถูกแล้ว เอ้ย เออ ถูกแล้วป่ะ <laughs> bind นู่นประมาณว่าบีบรัดเอาไว้อะสอง สองวินะครับ โจมตีกายภาพ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น damage กายภาพ และเพิ่มอีก สามร้อยห้าสิบหก damage นะฮะ ต่อมา skill หนึ่ง ก็ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ โจมตีกายภาพเป็น damage กายภาพ และเพิ่มอีก สามร้อยห้าสิบหก damage นะครับ ก็ตัวนี้เอาจริงๆก็กลายเป็นว่าตัวนี้จะบูได้มากขึ้นระดับหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วผมว่าก็ยังสู้ตัวอื่นไม่ได้อยู่ดีนะฮะ ก็เอาเดี๋ยวลองเอาลงสักด่านดูแล้วกันนะครับ ซึ่งผมคงไม่ลงด่านยากๆ เอาสักสิบ เออด่านสิบเอ็ดแรกๆก็พอมั้ง ดูว่า Groot จะไปได้ไกลแค่ไหนนะ อ่านี่ออยแท็กน่าสนใจนะครับ ก็มีเอาอย่างนี้แล้วกัน จะได้แบบเริ่มมารุ่นๆเลยนะครับ Story Mode สิบเอ็ด อ่า สิบเอ็ดหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ จะได้รู้ว่า Groot สู้ไหวไหม เอาแค่ด่านนี้ก่อน ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ก็คือเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ย ตัว Groot เวอร์ชันนี้เนี่ย ยูนิฟอร์มนี้เนี่ย คือจะทำให้ Groot มีความสามารถในการต่อสู้เพิ่มขึ้นนะครับ คือไม่ได้ไม่ได้ buff อย่างเดียวแล้ว แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ผมก็ยังรู้สึกว่าก็ยังไม่สุดอะเข้าใจอารมณ์ป่ะ แบบว่ามันมันไปได้ไม่สุดอะนะครับ มันยังแบบสู้ตัวอื่นไม่ได้นะ ในสายตาผม อันนี้ก็โอ้ยนี่ก็ยังดูดีนะ แต่ด่านด่านสิบเอ็ดหนึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะ เพราะงั้นก็เลยไม่มั่นใจว่าจะเอาไปใช้งานได้ดีหรือเปล่า ก็เดี๋ยวจากตรงนี้ผมลองเอาไปลง อ่า World Boss ดูอีกทีนึงแล้วกันนะ ดูว่าเป็นยังไง คิดว่าไม่น่ารอด <laughs> ส่วนตัวคิดว่าไม่น่ารอดนะ แต่ World Boss วันนี้มันเป็น Backdrop ด้วยนะ แต่ skill ห้ารู้สึก skill จะแรงพอสมควรนะ กวาดไปได้เยอะนะ แล้วก็ skill สี่ด้วย คือเดิมทีเนี่ยผมใช้เซตป้องกันนะครับ ไอ เอส โอ ของ Groot เนี่ย แล้วก็นั่นแหละคือไม่ได้เน้นโจมตีเลยตัวนี้ผมเน้นเป็น เป็น buff อย่างเดียวเลยนะครับ แต่อันนี้แพ้แพ้ทางด้วยนะครับ แพ้ธาตุ ตีไม่เข้าเลยว่ะ ถ้าเทียบกับตัวอื่นที่แพ้ทางก็ยังตีได้แรงกว่า อ๋อแต่แต่ก็พูดมากไม่ได้เพราะว่า ไอ เอส โอ ของ Groot ก็ ไม่ได้อำนวยให้โจมตีให้แรงนะ <coughs> อ่ะ โอ้ยวันนี้มันจะตายไหมเนี่ย <laughs> แต่ถ้ามันน่ารักดีอะแบบ มันมีความ <laughs> ต้องแบว เออชอบอ่ะ เอ้ย โอ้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 เจ็บนั่นแหละ สู้ได้อยู่แล้วแหละนะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ว่าใช้เวลานานหน่อยเพราะว่า damage เบานะครับ เนี่ยชอบ skill หนึ่งมากเลย ทำให้เป็น iframe แล้วก็ ใช้หลบ skill ได้ด้วยนะ เรียบร้อยนะครับ จบกันไป อ่ะต่อมาเดี๋ยวมาลอง backdrop ดูนะ แต่คิดว่าไม่น่ารอดนะ เดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันนะ ว่าผมคิดยังไงกับ Baby Groot ตัวนี้ อ่า World Boss นะครับ โหมดธรรมดาพอนะครับ Ultimate นี่ไม่ต้องสืบครับ ตายอย่างเขียดแน่นอนนะ เฮ้ย อันนี้เอาเป็น lead ดีกว่าวะ ก็ ควรจะมี striker ที่มาช่วยโจมตีเยอะๆ <laughs> เอา striker มาช่วยโจมตีเยอะๆ อ่า ตามนี้แหละครับ มาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง มาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ กด เออกดฮิวก่อนเลย <laughs> กูเปิดฮิวก่อนเลยเลย เอ้ย เปิดฮิวก่อนเลยนะ แล้วก็ iframe เลย <laughs> เออทำไมรีบใช้ iframe เนี่ยล่ะ ไอ้ยา เฮ้ย ไอ้ damage ทั้งหมดนี่มาจากเพื่อนหรือมาจากตัวไม่ได้วะ <laughs> โอ้ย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 เจ็บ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  อุ้ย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 เจ็บนะ เฮ้ยแต่ฮิวโอ้โหฮิวแรงว่ะ ฮิวแรงหรือเลือดน้อยวะ ปับปับปับ แอะ วิ่งเร็วอ่ะวิ่งเร็ว ปับปับปับ เอาเด้เอาเด้ ฮิวรอแล้ว เปิด iframe ด้วยอ่ะ ไม่โดนอ่ะไม่โดน โอ้ยโกรธรอบที่สามไอ้รอบที่สองเนี่ย แล้วทำไมมันดูดีกว่า stun immune ด้วย ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ไม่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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย กำลังคิดว่าน่าจะเพราะเพราะเพื่อนช่วยตีซะเยอะนะครับ ไม่ไม่ใช่ตัวแต่ว่า แต่มันวิ่งเร็วอ่ะมันวิ่งเร็วมันมันอยู่รอดได้นะครับ อยู่รอดได้นานพอสมควรเลย โอเคก็ขอสรุปนะครับ Groot ก็ ผมว่าไม่เน้นใช้งาน <laughs> ส่วนตัวคิดว่าไม่เน้นใช้งานนะครับ คือคือน่ารักแล้วก็ ชอบ skill อ่ะชอบ skill หลายๆ skill ตัวกลายเป็นตัวที่แบบป่วนป่วน รู้สึกป่วนได้มากขึ้นเพราะว่าวิ่งเร็วขึ้น แล้วเดิมเดิมทีเนี่ย Groot เดินช้ามากๆอ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ดูนะผมเปลี่ยนลองเปลี่ยนเป็นยูนิฟอร์มอันนี้แล้วกันนะ Secret War นะครับ แล้วมาดู preview skill ดู มันเดินช้ามากๆ Groot อ่ะ เดินแบบแทบจะเป็นเป้านิ่งให้ตีเลยครับ เฮ้ยทำไมตัวในนี้มันรู้สึกมันเดินเร็วขึ้นวะ แต่ตัวมันใหญ่ด้วยแหละนะตอนตอนนี้ตัวมันใหญ่นะครับ แบบเป็นเป้าเป็นเป้าสายตาได้มาก ตัวนั้นจะมีความคล่องแคล่วมากกว่า ด้วยความที่ skill ของ Baby Groot จะเป็นแบบ หลบใช้หลบได้เป็น iframe ด้วยนะครับแต่อันนี้มันไม่ใช่ iframe นะอย่างเงี้ย skill ห้าก็จะเป็นโง่ๆอย่างนี้เลย นะครับ skill หนึ่งก็จะเป็นทีมโง่ๆอย่างเงี้ย ไม่มี skill ไหนเป็น iframe เลยครับ Groot เดิมๆเนี่ย อันนี้อันนี้ Groot ชุดทอนะแต่ก็ ชุดเดิมก็ skill ประมาณนี้ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ก็จะเน้น buff เป็นส่วนใหญ่ ก็เอาเป็นว่าตัวนี้ถ้าเกิดใครชอบก็ ซื้อมาใช้กันแล้วกันนะครับ ส่วนตัวก็ยังคิดว่ามันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้น ไม่ได้เอามาแบบเอามาลงนู่นลงนี่ได้นะครับเพราะงั้นอันนี้น่าจะเป็นแบบสะสมซะมากกว่า แต่ผมชอบนะผมชอบนะตัวเนี้ย มันคล่องแคล่วดีนะครับ ก็จบกันไปเท่านี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ